สวัสดีค่ะ เรา Chiaki วันนี้จะมาเล่นเกม Missing เรื่องราวของเกมนี้ก็คือ เราจะต้องออกตามหาเพื่อนของเราที่หายตัวไป เพื่อนที่หายตัวไปก็น่าจะเป็นคนตามหน้าปกเกมนี่แหละ มา ไปตามหาเขากัน มันจะออกเป็นแนว visual novel นะ เท่าที่อ่านมา เฮ้เฮ้ เธอหัวเราะอะไรของเธอน่ะ ก็แค่เอารูปโพลารอยด์ของเธอมาแปะเอาไว้สมุดโน้ตของฉันน่ะ เอ้ย รูปนั้นฉันดูไม่ดีเลยนั่นน่ะ ไม่นะ ดูสิ เหมือนกับว่าเธอจะได้อยู่ในสมุดโน้ตของฉันแบบนี้ตลอดไปเลย ไม่คิดว่าแบบนั้นมันเจ๋งบ้างเหรอ เออ อืม ก็คงดีมั้ง ใช่ปะล่ะ ฉันหวังว่าพวกเราจะได้มองย้อนกลับไปที่หน้าร้อนในปีนั้น แล้วก็รำลึกถึงมัน รำลึกถึงเรื่องดีๆในวันนั้น เงียบ ฉันหวังว่าพวกเราจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไป เพื่อนของคุณได้หายตัวไปเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วตอนนี้ ตำรวจท้องถิ่นได้ออกตามหาทุกที่แล้วแต่ก็ไม่พบอะไรเลย ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆ และคดีการหายตัวไปของคนนั้นหาได้ยากยิ่ง และห่างไกลจากคำนี้มาก คุณคิดว่าพวกเขายังสืบสวนได้ไม่ดีพอ และด้วยความจริงที่ว่าตำรวจพวกนั้นไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการรับมือกับเรื่องแบบนี้ หรือบางทีพวกเขาก็แค่คนไร้ความสามารถ เพราะงั้นคุณถึงได้ตัดสินใจที่จะจัดการด้วยตัวของคุณเอง ตอนนี้คุณมีเรื่องที่สงสัยอยู่ ความจริงแล้วคุณสงสัยในตัวเขามาได้สักพักแล้วล่ะ จริงๆมันก็ยังไม่ใช่ความสงสัยที่เป็นรูปธรรม เขาคนนั้นก็ค่อนข้างมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนได้เหมือนกับคนปกติดี มันก็แค่เป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจจากส่วนลึกในจิตใจ แล้วคุณก็พบว่าตัวคุณเองนั้นยืนอยู่ด้านนอกของบ้านเล็กๆที่อยู่แถบชานเมือง คุณก้มลงมองในสมุดโน้ตของคุณ โห อะไรเนี่ย แผนการเหรอ Police Base เออ ไปเอามาจาก Google แล้วก็บอกว่าเป็นนักสืบเหรอ ยังกับเด็กประถมเนี่ย แผนการนี้คือการเข้าไปในบ้านของเขาโดยปลอมแปลงว่าเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวน จะได้เหรอ จะได้เหรอ แน่ใจเหรอว่าแบบนี้มันเข้าท่าแล้วแหละ ดูยังไงเขาก็ดูออกอะ มองมุมไหนก็ของเก๊ มองจากนอกโลกก็ของเก๊ คุณจะต้องโกหกไปว่าคุณเป็นนักสืบ ที่ถ้าเกิดว่าตัวจริงนั้นถูกล่วงรู้จะมีปัญหาเข้า แต่ว่าถ้าเรื่องนั้นผ่านไปได้ด้วยดี คุณก็แค่เก็บหลักฐานมาให้หมดก็พอ คุณจะต้องหาให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของคุณ หรือบางทีคุณอาจจะคิดผิด บางทีเขาอาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วคุณก็แค่ต้องทำเป็นกลมกลืนไปกับเขา ทั้งหมดนี่ก็เป็นเพราะว่าความรู้สึกที่มวลอยู่ในท้องก็แค่นั้น คุณได้มองกลับไปที่บ้านหลังนั้น มันก็แค่บ้านหลังหนึ่งที่สร้างแบบง่ายๆ และดูเรียบมาก มีทั้งต้นไม้และพุ่มไม้ประดับอยู่นอกชานระเบียงบ้าน แล้วก็มีสนามหญ้าเป็นระเบียบสวยงามอยู่ คุณแอบรู้สึกผิดเล็กน้อยที่มารบกวนบ้านอันแสนสงบนี่ แต่ว่าความรู้สึกนั้นได้ค่อยๆแปลเปลี่ยนไป กลายเป็นความกลัว ความหนาวเย็นนั้นแล่นไปทั่วสันหลัง ในขณะที่คุณยืนอยู่หน้าประตู คุณยืนอยู่ข้างนอกนั่น และก้าวเท้าไปก้าวหนึ่ง และนั่น คุณควรจะไปต่อไหม ยังไม่สายนะ ถ้าจะกลับน่ะ มีเซฟไหม ไม่น่าจะมี น่าจะราวๆจอห์นโดที่ต้องลุยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบ ไปต่อเถอะ ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว คุณกังวลเล็กน้อย ใช่แล้ว แต่ว่าคุณน่ะมุ่งมั่นที่จะมาสืบหาความจริงมาสืบหาเบาะแสที่สามารถช่วยในการหาเพื่อนของคุณได้ คุณรีบจัดแจงเสื้อผ้าของคุณให้เรียบร้อย ให้ดูมีความน่าเชื่อถือ เมื่อพร้อมแล้วคุณก็เคาะไปที่ประตู ก๊อกก๊อก โอ้ มีเสียงกลอนเล็กๆ ดังออกมาจากทางนั้น รอแป๊บนะ คุณได้ยินเสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามา และประตูที่เปิดออก ใบหน้าที่เป็นมิตรได้ออกมาทักทายคุณ คุณเคยเห็นเขาอยู่รอบเมืองบ้างในบางครั้ง แต่ว่าการปรากฏกายของเขาที่ไม่ค่อยธรรมดานั้นมักจะทำให้คุณตกใจอยู่เสมอ มีอะไรให้ช่วยไหม โครเหรอ จะจำไว้แล้วกัน คำถามที่กระทันหันของเขาทำให้คุณเอ๋อไปแป๊บหนึ่ง อ๋อ เออ ใช่ คุณดึงเอาเข็มกลัดปลอมออกมา แล้วก็บัตรประจำตัวปลอมจากกระเป๋าของคุณ ฉันคือนักสืบควินจาก Border Spring Police Department คุณคือโครใช่ไหม อุ๊ย สีหน้าตะกี้ยังเป็นมิตรอยู่เลย โครชำเลืองมองดูตราของคุณที่คุณทำมาแบบลวกๆ มีอยู่แวบหนึ่งที่คุณกังวลว่าเขาจะจับได้ แต่ว่าเขาก็ยิ้มผ่อนคลายมาให้ ใช่แล้วล่ะ ผมเอง ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะถามคำถามเล็กน้อยน่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหายตัวไปของคนก่อนหน้านี้ จะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะขอเข้าไป Perfect เป็นเหมือนกับที่ซ้อมเอาไว้เป๊ะเลย มันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นนะ เขาจ้องมองคุณอยู่พักหนึ่ง การสืบสวนเกี่ยวกับคนที่หายตัวไปเหรอครับ อืม คุณพยักหน้า ฝ่ามือของคุณเริ่มเต็มไปด้วยเหงื่อ เพราะความกังวล เขาจ้องมองมาที่คุณ แล้วก็คิดอยู่สักพัก จากนั้นเขาก็ยิ้มออกมาอีกครั้ง ได้แน่นอนครับ คุณนักสืบ เข้ามาสิ โครได้เชิญคุณให้เข้าไป และคุณดีใจมากเลย คุณได้เข้าไปในนั้น และเขาก็ปิดประตูด้านหลังคุณ เฮ้ย คลิก เหงื่อ สวย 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 ก่อนที่คุณจะได้มีเวลาในการสืบสวนไปทั่วนั้น คุณได้รีบมองไปที่ห้องรับแขก ขอโทษที่แต่งตัวแบบนี้นะครับ คุณนักสืบ ผมเพิ่งกลับจากการทำงาน เพราะงั้นก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า เขาพูดถึงเรื่องการแต่งกายของเขา มันเป็นเครื่องแบบของพนักงานที่สถานีรถไฟ เดี๋ยวผมจะชงชาให้ดื่มนะครับ ต้องการหน่อยไหม อย่านะ ไม่เอา ไม่เอาค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ งั้นเหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมกลับมานะครับ ทำตัวตามสบายเลย คุณนั่งลงที่โต๊ะ สายตามองไปที่โครที่เขาออกจากห้องนี้ไป แบบนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการมองไปรอบๆนะ รอทำไมไม่รอแล้ว ย่องไปทั่วเลย ด้วยความดีใจที่เขาไม่อยู่ คุณรีบลุกขึ้นมาจากที่นั่งและไปที่โถงทางเดิน มันน่าตกใจจริงๆที่โถงทางเดินนี่ยาวโคตร ทั้งที่บ้านหลังนี้มันดูเล็กมากๆ ถ้ามองจากด้านนอก ไฟก็ปิดหมดทุกดวงเลย มีแต่แสงสีเหลืองสลัวๆที่มาจากห้องสุดท้ายที่อยู่ตรงโถงทางเดิน คุณได้หมุนลูกบิดนั้นด้วยความกังวล แล้วก็แอบส่องข้างในห้องนั้น มันเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ walk-in ข้างในนั้นมีเสื้อผ้าแขวนอยู่เต็มไปหมด มันถูกจัดเรียงตามสี สีฟ้า สีขาว สีดำ คุณเดินลึกเข้าไปในห้องเสื้อผ้า แอบตกใจเหมือนกันที่คนแบบนั้นจะมีห้องเสื้อผ้าแบบโดดๆอย่างนี้ และนั่นคือตอนที่คุณสังเกตเห็น เฮ้ย ในสถานที่ที่ไม่ค่อยสะดุดตานั้น บนโต๊ะที่เต็มไปด้วยถุงมือ มีถุงมือเปื้อนเลือดโผล่แพร่มออกมา ร่างกายที่สั่นเทาของคุณเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เพื่อมองให้ชัดขึ้น และเอื้อมมือออกไปหยิบหลักฐานที่คุณต้องการ พอดีว่าผมมาหยิบเอาถุงมือคู่ใหม่นะครับ แต่ผมไม่คาดคิดเลยนะครับ ว่าคุณจะเล่นงานผมได้แบบนี้ คุณสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงนั้น สวยแล้ว คุณยิ้มเจื่อนๆออกมาและเผชิญหน้ากับโครที่ยืนพิงอยู่กับประตู ทางออกก็มีอยู่ทางเดียว มันจะแก้ตัวยังไงเนี่ย ถุงมือสีแดงฉานขนาดนั้นจะบอกว่าเลอะน้ำมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ น้ำสตรอเบอรี่เหรอ ดูยังไงยังไงมันก็น่าจะเลอะเลือดมาชัดๆ จากสถานการณ์ของคุณในตอนนี้ เขาได้สังเกตถึงเสื้อผ้าที่คุณพยายามจะหยิบ อ่า ไอ้นั่นนะ เขายิ้มออกมา วันก่อน วันก่อน <coughs> พอดีว่าวันก่อนผมไปคว้านท้องกระต่ายมานะครับ อ่า ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ เรื่องการผ่าสัตว์พวกนี้น่ะ ผมมีใบอนุญาต มันก็เข้าใจได้อยู่นะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ จริงอะ หลายคนในเมืองบอร์เดอร์สปริงนั้น มักจะออกไปล่าในเกมการล่าในช่วงฤดูนี้ แต่ถึงจะบอกอย่างนั้น คุณก็ยังรู้สึกหนาวไปทั่วทั้งสันหลัง เอาล่ะ ตอนนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ ที่คุณหนูแบบคุณมายุ่งกับเสื้อผ้าของผมแบบนี้น่ะ งั้นวันนี้เราพอแค่นี้ดีกว่าไหมครับ พอดีว่าผมมีปัญหาอื่นๆที่ต้องสะสาง คุณพยักหน้าด้วยความอับอายที่เขาจับได้ในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วคุณก็ได้รีบออกไปจากบ้านของเขาอย่างปลอดภัย Ending สอง กลับบ้านมือเปล่า เอาล่ะ ในเมื่อยังไงมันก็ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดอยู่แล้ว ลองกลับเอาแล้วกัน คุณกัดริมฝีปากของคุณด้วยความกังวล นี่เป็นไอเดียที่แย่มากๆ มันมีหลายอย่างที่อาจจะไปไม่ค่อยดีไปได้ไม่สวย ทั้งหมดที่คุณรู้ตอนนี้ก็คือ บางทีเขาอาจจะบริสุทธิ์จริงๆ แล้วคุณก็ปรักปรำเขาในคดีที่เขาไม่ได้ทำ แถมยังคิดจะล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวของเขาอีก ยิ่งไปกว่านั้น คุณจะต้องมีปัญหาทางกฎหมายแน่ ถ้าเกิดว่ามีใครรู้เรื่องที่คุณปลอมแปลงเรื่องตัวตนเอกสารนะนะ คุณก้มหน้าและเดินถอยออกมาจากประตูนั่น ในตอนนั้นใบหน้าที่มีรอยยิ้มของเพื่อนคุณได้ฉายแวบขึ้นมาในหัวของคุณ คุณได้กลับไปมองที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งหนึ่ง และจากนั้นคุณก็ออกมา Ending ที่หนึ่ง ขี้ขลาด อืม ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ และตอนนี้เอาไงต่อดี ก็มีแต่ต้องรอสินะ เพราะว่าเดินไปรอบๆก็ไปถึงห้องนั้น แล้วไม่ให้เราทำอะไรต่อเลย คุณตัดสินใจที่จะระวังเอาไว้ก่อน และรอสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่ง คุณก็เห็นกระดาษโน้ตเก่าๆ คุณได้ดึงกระดาษเก่าๆนั่นออกมาจากสมุดโน้ต และปากกาออกมาจากกระเป๋าของคุณ และพลิกหน้า อ๋อ อ่า นี่ไงล่ะ หมอนี่ โคร อะไรเอ่ย ไม่ทราบเลย น่าจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเขาไม่ได้มากสินะ แต่หน้านี่มีแต่หน้ายิ้มหรือไงกันนะ ตัวอย่างของผู้ร้ายหน้าใสซื่อ โคร คุณหาข้อมูลเกี่ยวกับเขาไม่ได้มากเท่าไหร่ คุณหานามสกุลของเขาไม่เจอด้วยซ้ำไป ไม่มีข้อมูลเกี่ยว ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียของเขาเลย หรือว่าเพื่อนสนิทของเขาก็ไม่มี เขาดูเป็นคนง่ายๆ แต่ว่าชอบเก็บเนื้อเก็บตัวซะส่วนใหญ่ คุณนวดดวงตาของคุณด้วยความไม่พอใจเท่าไหร่ คุณใช้เวลาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในการสืบเรื่องความลับของเขา แต่ว่ามันก็มีแค่นี้เท่านั้นที่คุณพอจะหาได้ เขาอยู่ในบ้านที่ดูธรรมดาธรรมดาและใช้ชีวิตที่แสนน่าเบื่อ จนคุณแอบเกือบจะรู้สึกผิดกับเขา แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้ว สัญชาตญาณได้บอกกับคุณว่าเขามันตัวอันตราย และเพราะแบบนั้นคุณถึงมาอยู่ที่นี่ ว่องความคิดของคุณได้หยุดชะงักไป เมื่อคุณได้ยินเสียงปิดน้ำในห้องครัว เอาไงต่อ อืม อยู่ก่อนแล้วกัน คุณไม่มีความกล้ามากพอที่จะลุกออกไปจากที่นั่ง คุณนั่งอยู่ที่เดิม ปลายนิ้วของคุณเคาะไปที่ขอบโต๊ะด้วยความกังวล เสียงหวีดของกาต้มน้ำดังขึ้นในห้องครัว แล้วคุณได้ยินเสียงของถ้วยชาและช้อนส้อมดังขึ้นเคล้งเคล้งในขณะที่โครนั้นกำลังเตรียมชา หลังจากนั้นไม่กี่นาที เขาได้กลับมาพร้อมกับถาดเงิน เขาได้วางมันลงอย่างสุภาพ และรินน้ำร้อนใส่ในถ้วยของคุณ น้ำตาลหน่อยไหมครับ ขอผ่าน เขานั่งลงตรงข้ามคุณ เขาไม่ได้แตะชาของเขาด้วยซ้ำ แล้วคุณมาหาผมทำไมเหรอครับ เอ่อ ask him out กับ question him เออ อันนี้ความหมายออกกำกวม แต่เราว่ามันน่าจะหมายถึงออกเดทนั่นแหละ question him ก็ตรงๆเลยก็คือถามคำถามกับเขา เราจะเล่นสายสืบก่อนแล้วกัน คุณพยายามรักษาหน้าของคุณในฐานะนักสืบ และถามคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขา ชีวิตปกติของเขา แล้วก็อื่นๆ รวมถึงเรื่องพยาน แน่นอนว่าไอ้คำถามที่คุณถามมาเนี่ย มันไม่ค่อยสอดคล้องแล้วก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ตอนนี้สี่ชั่วโมงก็เกือบจะครึ่งแล้ว คุณได้ตัดสินใจครั้งสุดท้ายในการจะยอมแพ้แล้วก็ออกไป คุณได้ลุกจากที่นั่ง หยิบสมุดโน้ตและปากกาของคุณเข้าไปในกระเป๋า มีแค่นี้เหรอครับ คุณนักสืบควิน คุณถอนหายใจออกมาพยักหน้าเล็กน้อย และเดินไปที่ประตูหน้า โครเดินตามหลังคุณไป แล้วก็มองคุณที่เดินออกไป คุณรู้สึกถึงความพ่ายแพ้จากการไม่ได้อะไรเลยในการเผชิญหน้าทั้งหมดนี่ แต่ว่าคุณก็ขอบคุณเขาที่สละเวลามาให้ ดีใจที่ได้ช่วยนะครับ คุณนักสืบ คุณพยักหน้าให้เขาอย่างไม่เต็มใจ และเดินผ่านสนามหญ้าของเขาไป ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับการสืบสวนของคุณอีกแล้วก็ เชิญแวะมาดื่มน้ำชาที่นี่ได้ตามสบายอีกครั้งเลยนะครับ เพทูเนียฟอเรส มันรู้ชื่อจริงเรานี่หว่า คุณหยุดชะงักไปกลางคัน คุณไม่เคยบอกเขาเกี่ยวกับชื่อจริงของคุณเลยนะ คุณหันหลังไปจะเผชิญหน้ากับเขา แต่ว่าเขาก็ไปซะแล้ว Ending ที่สามเล่นเป็นนักสืบ เขาก็ต้องรู้แหงอยู่แล้ว แต่ว่ามันรู้ชื่อจริงนามสกุลเราด้วยนะ น่ากลัวโคตรๆเลย แปลว่ามันต้องจับเพื่อนเราไปนั่นแหละ แต่ว่าทำไมมันต้องสืบเรื่องเราด้วย แปลว่าเหยื่อรายต่อไปคือเรางั้นเหรอ ตอนนี้มาถึงตรงที่จะนั่งรอหรือว่าจะไปเช็คที่บ้าน ก็รอบนี้ก็ลองเช็คดูในบ้านแล้วกัน ดูเหมือนว่าเขากำลังหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในครัว คุณจึงตัดสินใจใช้เวลานี้ในการสำรวจในบ้าน มันมาที่เดิมอีกแล้ว คุณลุกออกมาจากที่นั่งของคุณอย่างเงียบๆ แล้วก็เดินไปตามโถงทางเดินอันมืดสนิท แสงไฟตอนนี้ปิดอยู่หมดเลย เพราะงั้นคุณก็เลยมีปัญหาในการสำรวจห้องแต่ละห้อง ห้องหนึ่งแล้วไปอีกห้องหนึ่ง ลงไปที่โถงทางเดินล่าง แล้วก็แอบส่องในแต่ละห้อง ทั้งห้องน้ำ ห้องเก็บของ ห้องนอน และสุดท้าย ห้องเสื้อผ้า คุณถอนหายใจออกมา และลูบดวงตาที่เหนื่อยล้าของคุณ มันยากที่จะมองเห็นอะไรได้ ในสภาพร่างกายแบบนี้ ขณะที่คุณกำลังจะออกไปจากห้องเสื้อผ้า คุณก็ได้ไปสะดุดเข้ากับพรม อุ๊ย คุณรีบปรับพรมบนพื้นทันที แต่ว่าคุณสังเกตเห็นบางอย่างที่แปลกๆ มีประตูลับอยู่ข้างใต้นั่น คุณรู้สึกถึงหัวใจของคุณที่เต้นไม่เป็นสัม คุณได้เปิดประตูหนักๆนั่นอย่างระมัดระวัง แล้วมองเข้าไปในนั้น ข้างในนั้นมันมืดสนิท คุณได้ก้าวเท้าลงไป อุ้ย และอีกก้าวหนึ่ง โอ้โห จนมาถึงจุดปลายสุด ในตอนนี้ดวงตาของคุณเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ข้างล่างนี่มีกลิ่นเหม็นแปลกๆ จนคุณต้องเอามาสก์มาปิดปากเอาไว้ แต่ว่ากลิ่นนั้นก็ยังทะลุผ่านมาสก์ไปได้อยู่ดี และในตอนนั้นคุณก็เห็นมัน โอ้ คุณพระ เพื่อนฉัน กำแพงนั่นเต็มไปด้วยรูปของพวกเขา เพื่อนของคุณที่หายตัวไป เพื่อนเราโดนยันเดเระเก็บไปแล้ว หมึกสีแดงนั่นมีเขียนอยู่ทั่วทุกรูป เหมือนเป็นการป่าวประกาศความรักให้กับพวกเขา และคำขู่คิดจะทำร้ายร่างกายใครก็ตามที่เข้ามาขัดขวางความรักของเขา คุณถอยกลับไปเล็กน้อยกับภาพที่เห็นนั่น วิคุณตัวแข็งไปหมดแล้ว นั่นไม่ใช่เสียงของคุณ มันมาจากด้านหลัง อ่า คุณทำลงไปจนได้สินะ ผมกำลังคิดว่าจะปล่อยคุณไปอยู่เลยนะ รู้ไหม คุณนักสืบควิน หรือจะให้ผมเรียกคุณว่าเพทูเนียฟลอเรสดีล่ะ ผมกะว่าจะเล่นไปกับเกมนักสืบของคุณนี่ เพื่อตอบสนอง sixth sense ของคุณสักหน่อย แต่ว่าไม่อยากเชื่อเลยนะ ว่าคุณจะดมกลิ่นมาจนถึงที่นี่น่ะ ช่างน่าละอาย ช่างน่าละอายจริงๆ ถ้าตัดเรื่องน่ารำคาญอื่นๆที่ขวางทางผมแล้วก็ เรื่องของคุณเนี่ย ก็ยังพอทนได้อยู่ในระดับหนึ่งอะนะ เขาหยิบเข็มฉีดยาที่มีของเหลวดำๆอยู่ข้างในนั้น ผมหวังจริงๆนะว่าคุณจะไม่แค้นเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว ผมน่ะคิดจะปล่อยคุณไปอยู่แล้วนะ จริงๆนะ สัญญาเลย แต่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว และก็นะ ผมคงไม่ยอมให้คุณมาขัดขวางทางรักของผมหรอกนะ เอ็น ห้า หายตัวไป คุณเห็นผู้หญิงคนนี้บ้างไหม อืม สุดท้ายแล้วก็เป็นเหยื่ออีกคนนึงนี่หว่า แต่ว่าเป็นเหยื่อแบบที่ดันทะเลอร์ทาร่าเข้าไปเป็นเหยื่อเอง เออเอาล่ะ นี่คงเป็นรูทสุดท้าย อ่ะ แน่ใจเหรอ เออ ยังจะถามอีกเหรอ เออ ฉัน มันก็ดูกาวๆดีนะ เหงื่อของคุณไหลลงมาจากใบหน้าของคุณ โครดูท่าทางไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เมื่อท่าทางของคุณดูแปลกๆ ที่ฉันมาในวันนี้ ก็เพื่อ เอ่อ อ่า โครยักคิ้วขึ้นมา เออ จะชวนไปเดทหรือเปล่า ความเงียบได้ก่อตัวขึ้นสักพักระหว่างคุณสองคน โอ้โห หน้ามืดมาเลย มีคนรักอยู่แล้ว ออกไปจากบ้านผม รับทราบ Ending ที่สี่ นี่ไม่ใช่เกม Dating Simulator นะ แล้วถ้าตอบว่าไม่ล่ะ อ๋อ ก็จะกลับไปที่ทางเลือกเดิมสินะ ก็จะเหมือนกับตัวเลือกก่อนหน้านี้ อืม เอาละค่ะ เกม Missing ก็จบลงเพียงเท่านี้ โดยส่วนตัวกับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว visual novel แนวยันเดเระที่ไม่ค่อยเหมือนใครดี เพราะว่าเหยื่อที่ถูกตามจาก stalker หรือยันเดเระนั้นไม่ใช่ตัวละครที่เราเล่น แต่ว่าเป็นตัวละครที่เป็นเพื่อนของเรา แถม <laughs> ไอตัวเลือกที่ดูอ่อยเขาก็โดนเขาหักหน้าไล่กลับบ้าน ฮาดีชอบ <laughs> งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอให้หลุด rate กาชาค่ะ หมายถึงขอให้ได้กาชาตรง rate นั่นแหละ